โอเคนะคะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้กูได้จะมาทำวิธีการยื่นอุทธรณ์เมื่อ KYC ไม่ผ่านนะคะ ให้กับทุกท่านเนาะ อันนี้เป็นของญาติที่ใต้นะคะ เขาส่งมาก็คือเนี่ยค่ะ สถานะการสมัครของคุณ KYC ไม่ได้รับการอนุมัติ ซึ่งมันอยู่มาดูที่ว่า different account name ก็คือชื่อไม่ตรงกันนะคะ
เดี๋ยวรอแป๊บ
เราต้องทำการยื่นอุทธรณ์นะคะ นะคะ เราต้องทำการยื่นอุทธรณ์เนาะ
ค่ะ เนี่ย
เพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญมากนะคะ เวลาเราส่งชื่อนะคะ ตอนทำ KYC เนี่ย เราต้องไปดูที่ upline ของเราว่าเราเขียนชื่อเนี่ยเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ มันต้องส่งให้ตรงกัน ถ้าลงเป็นภาษาอังกฤษก็ต้องเป็นภาษาอังกฤษ ถ้าเป็นภาษาไทยก็เป็นภาษาไทย แต่บางคนก็ส่งไปทั้งอังกฤษทั้งไทย อันนั้นก็ไม่ได้เหมือนกันนะคะ อย่างใดอย่างหนึ่งเนาะ ทีนี้ตรงนี้ เรากดยื่นอุทธรณ์ไม่ได้เหรอคะ
อยากขึ้นอย่างนี้เลย
มันขึ้นแบบนี้เลยเนาะ คือกดตรงไหนก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
มันไม่ขึ้นมาอย่างอย่างภาพเมื่อกี้อะเนาะ อย่างภาพเมื่อกี้
ไม่ขึ้นอะไรเลย
เมื่อกี้มันจะมีโอกาสได้ยังยื่นอุทธรณ์ได้อะ นี่
อืมอันนี้อันนี้มัน
อันนี้คือยื่นอุทธรณ์ได้ไหมคะ แต่อันนั้นขึ้นมาแบบไม่ให้อุทธรณ์เลย เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยว อันเราก็ต้องแก้ปัญหาอีกถ้าอย่างนั้น แต่ถ้าเกิดขึ้นมาอย่างภาพเมื่อกี้มันจะทำให้เราเนี่ยทำงานง่าย คือส่งได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราต้องเข้าไปที่เอ่อ apply ค่ะ ไปแก้ปัญหาตรง apply อ่าเดี๋ยวครูได้ชี้เมาส์ให้ดูนะคะอ่าเดี๋ยวพี่ตีกดตรงสามขีดนะคะ ลองถ้าเกิดสถานการณ์นี้นะก็ก็เลือกลงมาที่พอท่านรองรับตรงนี้ค่ะ ตรงใต้เอกสารปกขาวอะค่ะ เอาที่นี้พี่ก็รูดลงไปข้างล่างนะคะ
กดมาแล้วกด
เลื่อนลงไปข้างล่าง อ่าหยุดตรงนี้ก่อน เอ่อกดตรงตรง KYC นะคะ KYC in email request คือตรงนี้รู้ได้ว่าเครื่องของเดี๋ยวนะคะพี่ตรี เครื่องของพี่เขาคนนี้นะคะ ยังไม่เปลี่ยนภาษานะคะ
อ๋อ
ซึ่งถ้าทำได้เนี่ย เพราะว่าทุกท่านไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษกันหมดอะเปลี่ยนภาษาของเครื่องเนี่ยให้เป็นภาษาไทยก่อนครูดาจะทำให้เป็นภาษาอังกฤษ
อืม
แต่ทุกท่านก็ไปเทียบอ่านเอาเองแล้วกันนะคะ เรามาดูว่าเราจะต้องเลือกตัวไหนว่าครูดาต้องอ่านนะคะ อ่ะ เจอแล้ว โอเค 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 เจอแล้วจ้าเจอแล้ว เออเนี่ย เออมันบอกว่าเนี่ยค่ะ the name I use for the K Y C application is different ให้เลือกตรงนี้นะคะ ให้เลือกตรงนี้ไว้ก่อน ข้อที่สองนะคะ อันที่สองเออ ทีนี้ขึ้นไปข้างบนให้สุดเลยค่ะ ตรงนี้ค่ะ ให้เขียนอีเมลของพี่เขา วิธีก็คืออ่ะเขียนอีเมลของพี่เขาจำได้ไหมคะอีเมลของเขาใช้อะไร ให้เลือกตรงอีเมลเรารู้เนอะก็คืออีเมลของบัญชีนั้น เดี๋ยวตรงไปไม่ตรงนะก็ไม่ผ่านอีก แล้วเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ ให้ไปเอาบัญไปเอาตรงนี้นะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ตรงนี้สำคัญตรงนี้ค่ะ ชื่อผู้ใช้เราต้องเขียนชื่อผู้ใช้อย่างของครูดา art love เจ็ดเจ็ดเจ็ดโกนยี่สิบสอง เราจะดูได้นะคะว่าพี่เขาตรงนี้เลยค่ะ เลื่อนลงไปข้างล่างค่ะ เลื่อนลงไปข้างล่าง เราจะมาดูว่าพี่เขาเนี่ยใช้การยืนยันด้วยอะไร อย่างตรงเนี้ยหมายเลขโทรศัพท์ยังไม่ได้เปิดต้องเปิดด้วยนะคะ ถึงตอนตอนหลังเขาเผื่อเขาเรียก เพราะว่าบางทีมันต้อง คือบางทีเราต้องยืนยันเบอร์โทรอะค่ะ เนาะไปเปิดโรมมิ่งเบอร์โทรแล้วยืนยัน
อืม
ทีนี้เราจะเห็นว่าพี่เขาเนี่ยยืนยันด้วย
จ้ะ อืม
Facebook เห็นไหมคะยืนยันด้วยอีเมล
อืม
เออ พี่ลองลองกดอัปเดตตรงนี้สิคะอีเมลเนี่ย บางทีเราอาจจะเห็นตรงนี้ก็ได้ค่ะ ครูดาอาจจะทำให้ได้เลย อ่ะ ได้เลย โอเค copy อีเมลนี้เลยค่ะ คือคือคัดลอกอะค่ะ เออ เยี่ยมมากเลย เห็นไหมคะ เอากลับไปคัดคัดลอกเนาะ แล้วก็กลับไป คัดลอกแล้ว แล้วก็เครื่องหมายกลับลูกศรหน้าเลขหกสิบหกอะค่ะ พี่เอาวางวางวางอีเมลเนาะ อ่ะ ทีนี้พาย username กลับไปดูที่อีกในในโน้นนะคะ ในใน apply ของแกนะคะ ก็ก็เห็นนะคะครูดาใช้วิธีแบบนี้ เพราะเราไม่รู้ว่าอีเมลของเขาคืออะไร เราก็เข้าไปดูตรงนั้นเนาะ โอเคงั้นก็ใส่เลยแล้วต้องให้ตรงนะคะ art art ด้วยนะคะ art ใส่เครื่องหมาย
E
art ด้วยค่ะ เอ่อ เครื่องหมาย art ยกค่ะยกไปที่ตัวเลขแล้วยกไปที่ตัวเลขค่ะ ตัวเลขตัวเลขอยู่หน้าลูกโลกอะค่ะซ้ายอ่ะ โอเค art ทีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วก็ใส่อีเมลด้วยค่ะ เพราะพี่เขาเมื่อกี้ในบัญชีที่เราไปดูมี Facebook แล้วก็อีเมล password ที่ตั้งไว้คืออะไรคะ
อืมหมายถึง
yes กด yes เลยค่ะ กด yes
ใส่ใส่ชื่อเลย
password เขาเอ้ย password ของเขาเขารู้ password ก็คืออ่าเดี๋ยวเข้าไปที่หน้า apply ค่ะ ไปเดี๋ยวเดี๋ยวไปให้ดู ว่าอยู่ตรงไหน อ่ะเดี๋ยวพี่กลับไปดีกว่า เพราะเราทำวิดีโออยู่ด้วยสามขีดใช่ไหมกลับไปก่อน อ่ะแล้วตรงเนี้ยค่ะ ตรงที่อยู่อีเมลยืนยันเนี่ยค่ะ อ่ะกดลูกศรซ้ายมือค่ะ กลับไป อ่ะเลื่อนลงไปข้างล่างค่ะ เนี่ยเราจะเห็นรหัสผ่านเนี่ยค่ะ คือ password นะคะ ซึ่งพี่เขาได้ตั้งไว้แล้ว โอเค จบค่ะ ทีนี้กลับไปที่ตรงโน้นเลยค่ะ ตรงที่เราต้องยื่นนะคะ ประเทศที่คุณอยู่เป็นไอหมายถึงว่าสัญชาติอะไร เขียนประเทศไทย T H A I อ่ะเห็นไหมคะ ไทยแลนด์เลือกเลยค่ะ มันเลือกเออแล้วก็เลื่อนลงไป เอ่อไทยแลนด์เหมือนกันประเทศอาศัยอยู่ที่ประเทศอะไรนะคะ ทีนี้ระบบโทรศัพท์เนี่ยเป็นของอะไรคะ พอเรากดตรงนี้มันก็
Android
Android เนาะ เอ่อเวอร์ชันอะไรไม่เป็นไร ทีนี้ phone brand คือเวอร์ชันเนี่ยเราจำไม่ได้ก็ไม่ต้องใส่อะค่ะ
ไม่ รู้จัก
รุ่นไหนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เยอะไป เอ่อซัมซุงเราก็เขียน S U M นะคะซัมนะ S A M หมายถึง
S
อืม
S S A M เหรอคะ
เออเราก็เขียนไป S A M Samsung S เห็นไหมข้างล่างมีแล้ว S U N G นะคะโอเค โอเคนะคะ เอ่อ ตรงนี้เลือกข้อสุดท้ายค่อยๆนะคะ เพราะไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันกับตรงนี้ ก็เลือกข้อสุดท้าย เอาเลื่อนลงไปอีกค่ะ เรื่องข้อสุดท้ายเหมือนกันไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับตรงนั้นนะคะ เอาเลื่อนลงไปอีกค่ะ เลือกข้อสุดท้ายเหมือนกันไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกัน เลื่อนลงไปอีกก็คือข้อที่เราเลือกไว้แล้วเมื่อกี้ อันนี้เกี่ยวข้องก็คือ KYC กับชื่อไม่ตรงกันนะคะอ้าวเลื่อนลงไปอีกค่ะ โอเค ไม่เกี่ยวกัน โอเค เลื่อนเขียนใส่ตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะ ตรงข้อความนะคะ ให้เขียนว่า the the system ก็คือระบบอะค่ะ มันบอกว่า KYC ของฉันไม่ผ่าน คุณอากิเกียอ่านภาษาอังกฤษนะคะ เพราะว่าชื่อ เอ่อ เพราะว่าชื่อที่ส่งอะค่ะ ไปทำ KYC อะไม่ตรงกับเอ่อชื่อที่ลงทะเบียน แต่ว่าฉันแน่ใจอะว่าฉัน ฉันตรงถูกต้องแล้ว ช่วยกรุณาเช็คอีกทีได้ไหม แล้วก็อนุญาตให้ฉันนะคะ อนุญาตให้ฉันเอ่อได้ส่งยื่นอุทธรณ์นะคะ เพราะของพี่กรณีของพี่แกในกรณีนี้ไม่ได้แบบมีโอกาสได้ยื่นอุทธรณ์เลยมาแบบนี้เลย แต่ถ้าท่านใดที่มีได้ยื่นอุทธรณ์แล้วก็ก็ยื่นอุทธรณ์ไปเลยนะคะ ตามนั้นเนาะ ทีนี้เดี๋ยวพี่ตรีก็เอาข้อความนี้นะคะ ไปส่งตรงนั้นนะ ก็ช่วยเหลือให้ถึงที่สุดอะเนาะ
อือฮึ
อ่า เสร็จแล้วเนี่ยเราเห็น browse ไหมคะ กดตรงตรงนั้นนะคะ ตรงเนี้ยเพื่อไปเอาภาพมานะคะ เอาภาพมาใส่ว่าของพี่แกเกิดอะไรขึ้น คือเขาก็จะอ่านเกมออก อ่ะ กดตรงนี้เลยค่ะ เมื่อกี้ห้ามกด cancel นะคะ เพราะถ้ากด cancel เนี่ยก็คือต้องทำใหม่ทั้งหมดเลย ต้องทำรายละเอียดที่ทำมาแล้วอะค่ะ คุณดาก็เลยต้องหยุดวิดีโอนะคะ เพราะฉะนั้นภาพเนี่ยต้องเลือกไว้ก่อนก่อนที่จะทำวิดีเอ่อทำการสมัคร อ่ะ กดเลือกค่ะ เลือกภาพเลยที่เมื่อกี้พี่เข้าไปถ่ายไว้อะค่ะ
ฝ่ายส่วนตัวสื่อ
รูปภาพ อ่ะ ภาพไหนจำไม่ได้ อ่ะ กดเรียบร้อยค่ะ ภาพก็จะโหลดเข้ามานะคะปึ๊บเขาก็จะรู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นกับบัญชีนี้ เรากำลังขอให้เขาทำมาช่วยเหลืออะไรอยู่ กดส่งค่ะ ขอให้พลังบุญที่พี่เขามีนะคะ บวกกับที่ครูดาได้ทำมาช่วยเหลือกับพี่พี่พี่ตรีได้ทำมาเนาะ ขอให้ช่วยเหลือให้พี่บัญชีของพี่เขาผ่านนะคะ สาธุ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านแบบใจเย็นๆนะคะ ก็ขอให้ผ่าน อย่างสำเร็จเป็นอัศจรรย์ทุกๆบัญชีนะคะ สาธุค่ะ